ไม่ยอมตอกบัตร ออกหนังสือเตือน 4 ใบ เตือนแล้วไม่ทำตาม งั้นฉันไล่แกออก แต่ทำไมลูกจ้างคนนี้ยังมีสิทธิ์ฟ้องได้เงินกว่า 400,000 กว่าบาท กฎหมายพิจารณายังไง พลอยสรุปให้ฟังในสาระแรงงานค่ะ สรุปแนวคิดจากคำพิพากษานี้ นายจ้างออกข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน ลูกจ้างไม่ทำตาม ทำไมถึงไม่ถือว่าเป็นการขัดคำสั่ง นายจ้างต้องระวังเรื่องนี้เลยนะคะ เนื่องจากว่าการที่เรามีข้อตกลง ปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับการทำงานตั้งแต่แรก มันเป็นสภาพการจ้างนะคะ ถ้านายจ้างจะแก้ไขแล้วข้อที่แก้ไขนั้น มันไม่เป็นคุณกับลูกจ้าง โดยเฉพาะในคำพิพากษานี้ ตอนแรกคุณบอกว่าไม่ให้เขาตอกบัตร ไม่ต้องสแกนนิ้วก็คือไม่กำหนดเวลาเข้างานแหละ อยู่ดีๆจะมาเปลี่ยนเวลาเข้างาน ลูกจ้างต้องยินยอมเท่านั้นถึงจะเปลี่ยนได้นะคะ กรณีนี้ลูกจ้างเขาไม่ยินยอมไงคะ เมื่อนายจ้างออกหนังสือเตือน เขาไม่ทำตามจึงไม่ถือว่าผิด และก็อีกเรื่องนะคะ ความหมายของคำว่าค่าจ้างตามมาตรา 5 พรบคุ้มครองแรงงาน ค่าจ้างเนี่ยจะรวมหมายถึงค่าตอบแทนการทำงานที่จ่ายให้ในเวลาทำงานปกติ ดูเหมือนจะอธิบายยากเนาะ ถ้าเป็นเงินที่เราจ่ายให้กับลูกจ้างในจำนวนเท่ากันทุกเดือน เช่น ค่าครองชีพ 2,000 บาท ค่าน้ำมันรถ 10,000 บาท ค่าโทรศัพท์อีก 2,000 เนาะ ไม่ได้คำนึงเลยนะว่าลูกจ้างเขาจะไปใช้จ่ายค่าครองชีพอย่างไร ค่าน้ำมันรถจะต้องใช้เท่าไหร่ หรือค่าโทรศัพท์ใช้เท่าไหร่ คือเราจ่ายให้เขาเท่ากันทุกเดือน แบบนี้จะถือว่าเป็นค่าจ้าง เวลาที่เรามีการเลิกจ้างเขาก็จะต้องนำมาคำนวณเป็นค่าชดเชยนะคะ รวมไปถึงพรบคุ้มครองแรงงานมาตรา 119 ก็จะพูดถึงกรณีที่ลูกจ้างเขาทำความผิดนายจ้างไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยเนาะ แต่สำหรับกรณีในคำพิพากษานี้นายจ้างออกหนังสือเตือน ซึ่งข้อเท็จจริง ลูกจ้างไม่ได้ทำความผิดไงคะ หนังสือเตือนนั้นจึงไม่มีผลตามกฎหมาย ต่อให้นายจ้างจะยัดเยียด หรือเขียนหนังสือเตือนครบองค์ประกอบตามกฎหมายก็ตาม พิจารณาตามข้อเท็จจริงเท่านั้นเลยนะคะ ดังนั้นนายจ้างจะนำมาเป็นเหตุในการเลิกจ้าง โดยไม่จ่ายค่าชดเชยไม่ได้ สุดท้ายคดีนี้นายจ้างก็เลยต้องจ่ายค่าชดเชยให้ลูกจ้างเหมือนเดิมตามสิทธิ์ของลูกจ้างที่กฎหมายกำหนดเลยค่ะ ขอฝากติดตามรายการสาระแรงงานทุกวันเสาร์เวลาเที่ยงตรงที่ช่อง LAW เคลียร์ด้วยนะคะ